สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านเจอกับเร้ดบูลล์ซัลซ์บวร์กนะครับคู่นี้เตะกันตีสามครับหลังจากที่พวกเขาแพ้ให้กับคู่ปรับอย่างบาร์เซโลนาในศึกซูเปอร์คัพครับเรอัลมาดริดก็สามารถกลับมาเก็บชัยชนะในบ้านได้สองเกมเลยนะครับติดต่อกันครับพวกเขาเอาชนะเซลตาบิโกแล้วก็ลาสปอมัสมาในเกมล่าสุดด้วยนะครับทีมของคาร์โลอันเชลอตติครับตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก่อนเข้าสู่เกมนี้นะครับพวกเขาแพ้ไปแล้ว สาม จาก หก นัดที่ผ่านมานะครับในฐานะแชมป์เก่าครับเรอัลมาดริดก็จำเป็นต้องเก็บชัยชนะเกมนี้ให้ได้แล้วครับถ้าหากว่ายังต้องการที่จะเข้ารอบ สิบหก ทีมแบบอัตโนมัตินะครับส่วนซาบวกนะครับเดินทางมาเยือนเบอร์นาบิวนะครับพร้อมกับผลงานที่แพ้ห้านะครับจาก หก นัดในยุโรปซีซั่นนี้นะครับโดยเกมล่าสุดพวกเขาก็แพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในบ้านตัวเองนะครับแนวต้านครับเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นครับที่เป็นต่ออยู่ค่อนข้างมากนะครับมาดริดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับผิดกันกับเร้ดบูลล์ซัลซ์บวร์กนะครับปีนี้อุ่นเครื่องมาสองนัดครับก็แพ้ทั้งสองนัดด้วยนะครับนี่เป็นเกมทางการเกมแรกของพวกเขาในปีนี้ด้วยนะครับและผลงานที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหพวกเขาเสียประตูเยอะมากเลยนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเกมนี้มาเจอเรอัลมาดริดชั่วโมงนี้ไม่น่ารอดแล้วครับทีมเยือนเชียร์เรอัลมาดริดครับ